มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น BMW นะครับ E46 ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจเดิมไม่สามารถกดรีโมทได้ และเป็นกุญแจก้านตรงแบบพับนะครับ ซึ่งตัวนี้เฮียเขาเก็บเอาไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็เลยเอาตัวที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่มารีวิวอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับพอทำเสร็จขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบพับนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นทรงใบไม้นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ และที่สำคัญมีความทนทานมากกว่าตัวเดิมและสามารถเปลี่ยนฐานได้ ตัวเดิมไม่สามารถเปลี่ยนฐานได้นะครับ เนื่องจากเป็นฐานอ้างมาจากโรงงาน 7-8 ปีอายุการใช้งานเขาก็ไม่สามารถกดรีโมทได้นะครับ เหมือนกับตัวนี้เหมือนกัน อันเดิมกดรีโมทไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็เลยอยากทำใหม่นะครับ ตัวนี้เราทำเสร็จนะเราจะ test ก่อนส่งมอบนะครับ สังเกตไฟขึ้นนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกไม่มีไฟนะครับ แต่จะมาดึงให้ดูนะครับ ตัวนี้ นะครับ ดึงแรงๆนะครับเราจะ test ล็อกนะครับ นี่ล็อกครับ ปลดล็อกครับ ดึงโอ้โหค่อนข้างแน่นครับบีมของเขาดีนะครับฝาท้ายนะครับ ก็กดค้างไว้ เด้งขึ้นเรียบร้อยนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ ไม่ดึงไม่ขึ้นนะครับ ถ้าไม่กดถ้ากดค้างไว้5 วิขึ้นเรียบร้อยนะครับ เรื่องระบบครบจบทุกอย่างแน่นอนครับ เรื่องกุญแจช่างเอชินไม่ต้องเป็นกังวลนะครับดึงแรงๆนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ EMO นะครับ การที่จะลงดอกใหม่เขียนโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับ เสียบกุญแจเข้าไปเหยียบเบรกกดกุญแจบิด IG on ได้เลย เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นนั้นว่าโปรแกรมดอกใหม่ เป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบในการใช้งานนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ เบอร์นี้เลยครับ 0838978964 นะครับ ขอบคุณครับ นี่เลยครับ BM E46 นะครับ รุ่นนี้สวยงามนะครับ